สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาดูเป็ด อี้เหลียง เป็ดอี้เหลียงที่พาทุกท่านมาชมนี้ จากคลิปที่ผ่านมา พาทุกท่านมาดูลักษณะของลำตัวของเขามีการเจริญเติบโตที่ ไวมากเลยนะคะ เป็ดอี้เหลียงเป็นเป็ดชนิดพันธุ์ที่ น่าเลี้ยงมากเลยนะคะ ดูลำตัวของเขาแล้วโอ้โห ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะว่า เขามีลักษณะลำตัวที่ใหญ่และก็สีขนของเขาสีขาวสวยงามมาก เป็ดชนิดพันธุ์นี้เป็นเป็ดไข่ที่มีลักษณะที่ไข่ฟองใบใหญ่นะคะ อันนี้ก็เข้าประมาณได้สองเดือนได้นะคะ เป็ดสองเดือนดูจากลำตัวแล้ว ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ที่ปล่อยเลี้ยงก็จะมี อ่าให้เขาได้ออกมาด้านนอกตรงนี้เลยนะคะ ด้านนอกให้เขาได้เดินออกมาเดินเล่นนะคะ สำหรับคอกที่พาทุกท่านมาชมนี้จะเป็นลักษณะของ ข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็ดกากีแคมเบลที่ลง ลงใหม่ซึ่งเป็นเป็ดสาวนะคะ คอกเขาก็จะ อยู่ติดกันแล้วก็ปล่อยให้ เขาออกมาเดินเล่น ด้านนอกคอกนะคะ ส่วนบริเวณด้านนอกนี้ก็จะเป็น ที่ที่เขาชอบมากเลยนะคะ เป็ดก็จะอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ได้เจอพื้นดินก็ขุย จิกกินไปเรื่อยจนพื้นที่ตรงนี้ ดูพื้นนี้สะอาดเลยนะคะ อันนี้ต้นไม้นี่ก็โดน จิกกินจนไม่เหลือนี่คือ เป็นพื้นที่ที่เขาชอบอยู่นะคะสำหรับ สัตว์มีอ่าสัตว์เลี้ยงที่มีปีกนะคะ ฝั่งโน้นใบไม้เยอะ ตอนนี้ใบไม้เริ่ม หายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เป็ดก็จะทำความสะอาดพื้นที่ตรงไหนรกๆนี้โอ้จะโล่งเปลนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่กั้นขีด ขังไว้ระหว่าง เป็ดกากีแคมเบลแล้วก็เป็ด อ่าอี้เหลียงนะคะก็จะเลี้ยงสองชนิดพันธุ์ ควบคู่กันไปนะคะ เป็ดอี้เหลียงนี่ก็ เลี้ยงไว้รอเพื่อที่จะให้เขาออกไข่นะคะ ตอนซื้อมาก็ยังไม่รู้ว่า ตัวไหนเพศผู้ตัวไหนเพศเมียก็ยังไม่รู้ว่ามีกี่ตัว นะคะ ก็ต้องรอดูอีก ช่วงที่เขาโตเต็มที่ ประมาณสามเดือนได้ สามสี่เดือนได้นะคะ อันนี้เพิ่งเข้าสองเดือน ลำตัวก็จะมีขนาดที่ ใหญ่มากนะคะ ลักษณะการกินกินเก่งกินไม่เลือกเลยนะคะสำหรับเป็ดอี้เหลียงนี้ ขนขาวสวยมากเลยเป็ดชนิดพันธุ์นี้ เห็นแล้วก็สะดุดตาเลยนะคะ น่าเลี้ยงมากเลย เป็ดสวยงามไข่จะใหญ่ เช้านี้บรรยากาศครึ้มๆยังไม่มีแดดนะคะ พาทุกท่านมา ชมฟาร์มเป็ดที่นี่เลยนะคะ ที่ ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝั่งนู้นก็เป็ดกากีแคมเบล สองสายพันธุ์ก็เลี้ยงติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเก็บไข่ ไข่เป็ดสาวของฝั่งอีกคอกนึงนะคะ เราจะเข้ามาด้านในคอก ฝั่งนี้เลยนะคะ เป็ดเขาจะอยู่ด้านนอก เป็ดเขานู่นเลยนะคะ อยู่ด้านนอกคอก ด้านนอกตรงนู่นเขาจะชอบอยู่นะคะ เป็ดเขา ชอบอยู่ตามธรรมชาติ มุมฝั่งนู่นเลย เขาจะอยู่กัน คอกนี้จะเป็นคอกเป็ดสาวนะคะ เป็ดสาวที่กำลังหัดไข่ ก็จะเชื่อมต่อหากันแล้วก็กั้นระหว่าง พื้นที่ในการเดินเล่นของเขานะคะ มาดูไข่เป็ดที่เขา ไข่ไว้เลยนะคะ เป็ดสาวหัดไข่เพิ่งหัดไข่เริ่ม ฟอง เริ่มโตมากขึ้นนะคะ เริ่ม ฟองเริ่มโต ก็จะมีฟางให้เขาได้ออกไข่ใส่ มาออกตรงนี้กันหลายฟองอยู่ค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่เขาก็เริ่มฟองใบใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ฟองนี้จะยังเล็กอยู่ ฟองนี้ก็โตใบโต นี่เลยนะคะ เป็ด สาว ไข่เป็ดสาวที่พาทุกท่านมาเก็บนะคะ เริ่มออกไข่กัน ฝั่งนี้อีกค่ะหนึ่งฟอง ไข่ใบฟองก็เริ่มโตมากขึ้นเลยนะคะ จากเดิมฟองเล็กๆ วันนี้ก็ได้สิบกว่าฟองได้นะคะ เป็ดเขาจะชอบเลยดู ข้างด้านนอก ถ้าเขาหิวเขาเข้ามาดื่มกินน้ำข้างในเล่นน้ำข้างในแล้วกินอาหาร ห้องนี้ก็จะเป็นคอกนอนของเขาค่ะ มาดูเป็ดอี้เหลียงฝั่งนี้กัน <laughs> แอบมากินน้ำ กินน้ำแล้วก็ออกไป นี่เลยค่ะคอกที่เลี้ยง มีห้องด้านในแล้วก็เปิดประตูให้เขาได้ออกด้านนอกตลอดเลยนะคะ ตามมาด้วยเป็ดคอกนี้กันค่ะ เป็ดคอกนี้เป็นเป็ดที่เลี้ยงไว้เป็นเป็ดไข่ อ่า เป็ดพร้อมไข่เลยนะคะ เรามาเก็บไข่เป็ดกันเลยค่ะ ตอนนี้เขานอนไม่อยากลุกเลย เป็ดเขา นี่เลยนะคะ ตามมาเก็บไข่เป็ดคอกนี้กัน ฟองโตมากเลยค่ะ อุ้ยด้านข้างนี้บนนี้เป็นไก่ อุ้ยดูติดกันตรงนี้เลยค่ะ ฟองงามมากเลยค่ะวันนี้ อือหือ สวยงามมาก ใบก็ใหญ่ฟองโตๆเลยค่ะ เข้ามาก็ส่งเสียงเลย ฟองงามมากค่ะ ไข่ยัง ออกอุ่นๆอยู่เลยค่ะ มุมที่เขา มุมนี้มุมเขาออกประจำเลยค่ะ ระหว่างที่เราเก็บไข่ค่ะดู เดินไปแล้วก็ส่งเสียงดัง อันนี้ฟองใหญ่ๆดูไก่ กองอยู่ ฟองนี้หลายฟองเลยค่ะ เพิ่งออกแน่เลยค่ะ ฟองขาวๆ ฟองใหญ่เลย เป็ดก็ออกไข่ได้งามมากเลยค่ะ อืมฟองโตมาก แดดเริ่มออกแล้ว คอกนี้ก็เก็บไข่ได้เยอะเลยนะคะ พูนพูน นี่เลยนะคะ พูนพูนคุเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ